โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MikeDiary นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวรถ R3 สีแดงคันนี้นะครับ เป็นรถไอก้านั่นเองนะครับผมก็พอดีมีคนขอมานะครับ ให้รีวิวหน่อยนะครับผมก็วันนี้ก็เลยมาจัดให้เลยนะครับ โอเค มาเราจะเริ่มตรงไหนดี มันแต่งเต็มจริงอะคันนี้ เริ่มจากช่วงบนก่อนก็ได้นะครับ ช่วงบนแบบเต็มมาก ดู ช่วงบนนะครับก็ พวก ยี่ห้ออะไร พวกยี่ห้ออะไรอะไรต่างๆเนี่ยผมอาจจะไม่รู้นะไม่รู้จักชื่อนะผมก็จะมารีวิวบอกเฉยๆว่าคันนี้มันแต่งอะไรไปบ้าง แล้วก็ขออภัยเรื่องเสียงลมเสียงอะไรด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ ลมมันค่อนข้างแรงนะครับผมมาถ่าย ข้างปั๊มไม่ไกล มาถ่ายข้างปั๊มไม่กล้าพอดีมา เที่ยวหามันนะครับมาเล่นนั่งเล่นชิวๆกันก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ก็อย่างแรกเลยนะครับ เป็น การ์ดแฮนด์นะครับผมการ์ดเขาเรียกว่าใช่ไหมการ์ดแฮนด์แต่งนะครับ เนี้ยสองข้างเลยนะครับผม แล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับแต่งนะครับเป็นสีทองนะคันนี้แต่งแบบแดงออกทองๆนะครับผมแล้วก็ ประกับแต่งแล้วก็เป็นแฮนด์แต่งนะครับ คันนี้ทำเป็นแฮนด์จับใต้แผงคอนะครับผม นี่สวยมากนะครับคันนี้ บอกเลย <laughs> แล้วก็จะมี อุดโช้คข้างบนนะครับ จะมีอุดตรงไอ้ตัวใหญ่ๆตรงนี้อันนึงแล้วก็ตัวเล็กตรงนี้อันนึงนะครับ แล้วก็จะมีเป็น อะไรอ่ะ ปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มเบรก RCB นะครับผม จะมีพวกไล่พวกน็อตทองนะครับผมเป็นน็อตทอง แล้วก็มีกันสะบัดนะครับ กันสะบัดของสปีดดี้นะครับผม <laughs> กันสะบัดแล้วก็จะมีขาจับกันสะบัดนะครับแล้วก็นี้จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ครอบกุญแจนะครับ ใช่ไหม ครอบกุญแจสวยเหมือนกันนะผมไม่เห็นใครใส่เหมือนกันเนี้ยเพิ่งเห็นไอ้ก้าใส่นี่แหละแล้วก็จะมี ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับเป็นไอ้ตรงสวมกับเบ้ากุญแจตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นกันรอยหรือว่าอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่แล้วก็เสียบไว้เหมือนเดิม นี่เป็นช่วงบนนะครับแล้วก็จะมีเป็นเฟลลิ่งตรงนี้นะครับเป็นคาร์บอนนะครับผมแต่ว่ามันแตกมา มันเอารถไปล้มมาเมื่อสงกรานต์นะครับ ก็ถือว่าเจ็บอยู่นะดูดิ ตรงนี้ก็โดนเหมือนกัน ก้านคลัตช์นะครับ แล้วก็จะมี เป็นนี่นะครับ อันนี้หมกไว้นะครับ หมกไว้ เป็นสวิกนะครับ นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> เป็นสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์ในตัดนะครับผม <laughs> หยอกหยอกเป็นสวิตช์ไฟนะครับ มันจะมีก้ามมันติดไฟอยู่ ติดไฟตรงเนี้ย ใต้วิงนะครับ ใต้ข้างหน้าไฟนะครับ แล้วก็จะมีชิวแต่งนะครับ อันนี้ชิวไม่รู้ว่ามันเป็นชิวของทรงอะไรนะ แต่ว่ามันสวยมากเลย ชิวแบบใส่แล้วมันดูสปอร์ต มันดูหมอบไปเลยนะครับ ไม่ใช่ชิวดิ มันเป็นครอบหน้านะครับ ไม่ใช่ชิวนะ เป็นครอบหน้า แล้วก็ข้างบนจะเป็นชิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิวประหลอด สวยนะ แต่ถ้ามันโด่งกว่านี้อีกหน่อยนึงมันจะสวยนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าแจ่มแล้วแหละนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นเด่นๆเลยก็เป็นครอบถังทรง R1 นะครับผม สวยมากนะ กล้ามได้มาคือแบบ มันแต่งรถสุดยอดมากเลย <laughs> ครอบถังนะครับ ทรง R1 นะครับ แล้วก็จะมีครอบถังอีกทีนึง เป็นกันรอยถังนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร คาร์บอน หรือว่า Kevlar วะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีน็อตไทเทนะครับ ตรงฝาถังน้ำมันนะ แล้วก็จะมีพวกกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับผม แล้วก็ไล่มาก็จะเป็นเบาะแต่งนะครับผม เบาะแต่งก็สวยนะครับ สวยมาก แต่ว่าถามว่านิ่มกว่าของเดิมไหมก็นิ่มกว่านิดหน่อยนะ ไม่ถึงกับนิ่มเยอะนะ มันไม่ค่อยต่างจากของเดิมสักเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมีเป็นครอบเบาะนะครับผม ไม่รู้ว่าจะรีวิวหมดหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ <laughs> มาดูข้างหน้ากันก่อน อันนี้ก้าวมันก็ไปทำสติกเกอร์มานะ สวยนะ ทำมาแบบได้สวยมากเลย แล้วก็จะมีวิงนะครับ วิงใต้ไฟ อันนี้ก็มันไปซื้อใหม่มาเหมือนกัน ไปล้มมาแล้วก็วิงหายนะครับ ก็เลยไปซื้อใหม่มา แล้วก็จะมีวิงข้าง วิงข้างนี่ก็ซื้อใหม่มาเหมือนกัน นี่โคตรสวยนะครับ แต่งมาแบบแจ่มๆเลยอะแล้วก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะ เป็นสามเหลี่ยมปกติทั่วไปนะที่เขาใส่กัน แล้วก็จะมีครอบโช้คนะครับ อันนี้เป็นครอบโช้คนะ ครอบโช้คโอลินนะครับ แล้วก็มีอันนี้ตัวอะไรอะตัวยึดสาย ABS ป่ะ น่าจะใช่แหละ น่าจะเป็นตัวยึดสาย ABS คันนี้แต่งแนวออกทองๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะติดสติกเกอร์เป็น Kevlar มา แล้วก็จะมีเป็นนี่ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร กันลมหน้าปะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นจานแต่งนะ ไม่ใช่จานเดิมนะครับ อันนี้เป็นจานแต่ง แล้วก็ไล่น็อตทองนะครับผม สุดเกิน เสียก้า แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์ติดล้อนะครับ ติดแม็ก แต่ว่าน่าจะติดนานแล้วแหละ <laughs> มันลอกแล้วนะครับ มาต่อมาไล่มาข้างบนต่อ ก็จะมีไฟลิ่งข้างตรงนี้นะครับ เป็นคาร์บอนนะครับผม แล้วก็จะมีกันล้มใส่มาข้างเดียวนะ พอดี อีกข้างนึงมันล้มข้างนี้ไง แล้วกันล้มมันหลุด เลยใส่ไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ข้างนี้ แล้วก็ไล่ลงมา ก็จะเป็นอกแต่งนะครับ อกแต่งอย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งโน้น อกแต่ง ไม่รู้ว่าเสียงจะได้ยินกันหรือเปล่า เพราะว่าผมพูดเบาไป นี่อกแต่งนะครับ อย่างสวยเลย แล้วก็จะมีพวกอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอุด น็อตสวิงอาร์มป่ะ น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไล่น็อตทองตรงแข้งเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดน้ำมันเครื่องเป็นสีทองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเกียร์โยงนะครับผม เกียร์โยงก็สีทองเหมือนกัน เกียร์โยง สวย สวยมาก มันแบบเวลาขี่แล้วมันแบบ มันได้ทรงหมอบๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับหมอบมากนะ แต่ว่ามันแบบ มันถ้าขี่มันดูดีอะนะครับ แล้วก็จะมี ฝาน้ำมันเบรกนะครับ เป็นฝาสีทองเหมือนกัน แล้วก็พวกน็อตทองนะครับผม ครอบสวิงอาร์มหลังเป็นคาร์บอนนะครับ นี่สวยมาก แล้วก็ จะมีเป็น ไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ ติดตรงนี้ ผมว่าจะไปทำเหมือนกันแหละ เข้าท่าดีนะ ติดตรงนี้ สวยอยู่ แล้วก็จะมีเป็นนี่เลย ท่อ Akrapovic แต่คอท่อไอ้ก้าใหญ่นะ ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ดี Akrapovic คันนี้ไม่ต้องเบิ้ลให้ฟังแล้วก็ได้มั้ง เพราะว่าผมเคยเอาไปใส่หลายรอบละใบเนี้ย ไม่ต้องรีวิวก็ได้ <laughs> ไม่ต้องรีวิวเสียงก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกอะ รถก้ามันไปยกท้ายมาประมาณนิ้วหนึ่งนะ นิ้วหรือนิ้วครึ่งไม่รู้อะไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะมี โซ่สเตอร์แต่งนะครับ โซ่สีแดงนะ <laughs> แต่งแนวแบบแดงทองนะครับผม ก็มีอะไรอีกอะประมาณนี้นะครับ ก็ของแต่งก็ถือว่าเยอะนะ เกือบเต็มนะครับ เกือบเต็มลำ ให้ดูรอบๆคันนะครับ ตอนแรกก้ามันได้ถังมานะครับ ได้ถังมาแต่ว่าไม่ได้ อะไรอะเขาเรียกว่าตะแกรงข้างในตรงนี้นะ แล้วมันก็ไปหาซื้อมาใส่เองนะ คือมันก็ทำมาดีนะครับ ทำเองนะ <laughs> กล้ามาทำเอง สุดยอด สุดยอดคันนี้ นี่ยังไง เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังสักรอบหนึ่งก็แล้วกัน ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตเบิ้ลนะ เสียงก็จะแน่นๆนะ เหมือนที่ผมเคยใส่นะแต่ตอนนั้นผมเอาไปใส่เป็นกับคอวนไง ไม่ได้ใส่เป็นคอฟูตรงนะครับผม เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง โอ้สุดยอด เจ้าของอยู่นู่น <laughs> เจ้าของเขิน ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับของแต่งไม่รู้ว่ามันทำอะไรมาเพิ่มอีกไหมนะ โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันทำอะไรเพิ่มอีกไหมไปจูนไปแฟดอะไรมามั่งหรือเปล่าไม่รู้นะคันนี้ แต่ว่า แรงบอกเลย ไฟแบบแลบทุกเกียร์นะครับผมคันนี้ เดี๋ยวให้ดูไฟตรงวิงหน้าดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า อ้าว ทำไมไฟไม่ออกวะ ต้องเปิดสวิตช์ หรือเปล่า นี่ เย้ ยังสวยถ้าขี่กลางคืนเนี่ยสวยนะ ยังไง ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะของแต่งถือว่าเยอะนะครับผม ก็พอดีมีคนขอมาก็จัดให้หน่อยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ